สวัสดีค่ะ
แล้ว
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่
จิตใจของอะไร และแฮชแท็กอะไรเนี่ย
สันตะขันดร
ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อสัตตะสัตตะขันดรค่ะ
แปลว่าอะไร
มาดูพ่อกินข้าวจ้า
แปลว่าระยะเวลาที่คนเสื่อมจากศีลธรรมอย่างที่สุด
ฮ่าฮ่าฮ่า
มีการรบราฆ่าฟันไม่รู้จักญาติพี่น้องเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์มีโทสะ
แม่กลับมาจากตลาดแล้ว มาจากแม่ไปเซเว่นมาซื้อ ขนมจีบมา
ขณะที่เมื่อวาน
โอ้ยแม่กินอิ่มแล้วนี่นา
ในกรรมกรข่าวคุยนอกจอหลังจบรายการไปแล้ว
โอ้ยขนมจีบถุงเบ้อเร่อเลย
ได้มีโอกาสถามไถ่ประเด็นเรื่องคุณจตุพรพรหมพันธ์รู้สึกหน้าแตกนะ
แล้วมีอีกหลายห่ออยู่ในตู้เย็น
ที่คุณทักษิณก็กลับ
ค่ะ
คุณเศรษฐาก็เป็นนายกนะเจ้าตัวบอกรับสภาพแต่ ตั้งประเด็นเอาไว้น่าสนใจ ที่คาดไม่ถึงเพราะไม่คาดคิดจริงๆสมาชิกวุฒิสภาสายพลเอกประยุทธ์
โอ้ยวันนี้มีห่อหมกปลาห่อหมกไข่ปลาใช่ป่ะ ห่อหมกไข่ปลาด้วย
โหวตให้คุณเศรษฐาทวีสิน เท่ากับ
แม่ซื้อมา
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับรัฐประหารก่อนหน้าซึ่งก็คงจะหมายถึงพลเอกประยุทธ์
พ่อจ๋า ไอ้หล่อนะดิเคี้ยวข้าวด้วยเอ้ยเหรอเหรอ
คืนอำนาจให้กับคุณทักษิณ ฟังดูสักนิดได้ไหม
เอางบงบงบ
สารภาพตั้งแต่รายการหลังหลังเที่ยงเป็นต้นไป
โอ้โห
ว่าจบแล้วคุณคุณผิด
นี่มีไข่ห่อหมกไข่ปลา
จบแล้ว ครับเพราะว่า ผมไม่นึกก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าพลเอกประยุทธ์ท่านจะใช้วิธีการคืนอำนาจให้กับผู้ที่ท่านยึดมาเนี่ยด้วยวิธีการอย่างนี้
แม่จ๋าอิ่มแล้วเหรอ แม่อิ่มแล้ว แม่กินขนมจีบอิ่มแล้วเนาะ
ระหว่างผู้ถูกยึดอำนาจกับผู้ยึดอำนาจเขาใช้วิธีคืนกัน
เอ้ยลืมหยิบยาให้แม่เลย เดี๋ยว
แล้วก็ใครก็นึกไม่ถึงว่าจะต้องคืนกันอย่างนี้แล้วเขาลงมือกันในวันสุดท้าย
แม่ลืมกินยา หรือเปล่า
แลกกับอะไรแลกกับอะไรที่คุณจตุพรได้ข่าวมา
นี่นะแม่นะยาของแม่
คือทุกอย่างในทางการเมืองเนี่ยมันก็แลกกันทั้งนั้น
นี่ยาของแม่ นี่อยู่ในนี้นะคะเดี๋ยวแม่จะกิน
นะครับแต่ว่า หลังจากนี้ไปก็ไม่ได้ง่ายนะ
อย่าลืมนะ
เพราะผมเชื่อว่าคนที่ถูกหักอย่างรุนแรงมากที่สุดเมื่อวานนี้
เอาวางไว้ตรงนี้วางไว้เนี่ย
เขาชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ไม่แน่ใจว่าดูรายการเช้านี้จะกินใบบัวบกอยู่น้ำใบบัวบกหรือเปล่า เป็นการปฏิบัติ
ดูแม่ดูโทรทัศน์
มีการเหมือนกับการเอาคืนกันตอนที่พลเอกประยุทธ์ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
พ่อกินข้าว
และก็มีข่าวนะครับถึงการกระบวนการล้มในวันนั้น
นี่แม่ซื้อหมูปิ้งมาให้ด้วย
แล้วก็ท้ายที่สุดก็แก้เกมกันได้ เมื่อวานนี้ก็เหมือนกับการเอาคืนกัน
อู้ยหมูปิ้งเต็มถุงเลย
ก็เจ้ากันแล้ว
ดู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 
แต่หลังจากนี้พี่น้องคู่นี้เนี่ย นะครับเขาจะ จัดการกันอย่างไรกันต่อ
แล้วก็มีข้าวเหนียวปิ้ง
อันนี้วิเคราะห์หรือว่า หรือว่า
ข้าวเหนียวปิ้ง
วงในไอ้ที่บอกว่าลุงตู่กับลุงป้อมเขาเขาคนละทางแล้วตอนนี้
เป็นถุงเลย
คือคนละทางกันเมื่อวานนี้ และผมก็รู้ว่าเขาก็เข้าไปคุยกัน เคลียร์กัน นะครับในตอนเย็นเมื่อวานนี้
อืม
คือณขณะนี้เนี่ยชาติยังไม่เกิดอะไร
อืม
แต่ว่าการเริ่มต้นด้วยการตระบัดสัตย์เนี่ยมันเรื่องใหญ่
อืม
สองการได้มาเนี่ยนะครับมันครบสมบูรณ์มากคำตอบก็ตอบไปตั้งแต่วันที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านออกนอกประเทศ
แม่กินอิ่มแล้ว เดี๋ยวกินยา
ไปอำนวยการสร้างในวันนั้น
อืม
และจนกระทั่งมาโหวตให้กับคุณเศรษฐาเนี่ย
หลังอาหาร
อืม
คือทั้งหมดมันกลายเป็นเป็นเรื่องเดียวกันหมด
เอ้ยเดี๋ยวไปจัดยาให้พ่อก่อน
คือถ้าประชาชนเขามีความรู้สึกอย่างนี้ว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะเพื่อไทยการละครคสช.ก็การละคร
อืม
สสเพื่อการละครเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าประชาชนล่ะคือผู้พลัดหลงภาพยนตร์ละคร
อืม
ผมว่าอารมณ์ต่างๆเนี่ยหลังจากนี้ก็จะสั่งสมกัน แต่ว่ามันอาจจะไม่ทันทุกพลัด
นะ
แต่ว่ามันจะไต่ตัวมันจะไต่เรื่องราวถัดจากนี้ไป
คำยังเลย มาแล้วครับ
ยังมีอีกหลากหลายปรากฏการณ์
ครับ
มา
นะครับแต่ว่าที่ที่สำเร็จอย่างแน่นอนแล้ว
มาแล้วคำ
นะครับ ก็คือ
เหมือนกินนี่นะ
พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลคงจะเผาผีกันยากนะ
เหมือนกินอะไรนะ
ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนที่เขาชุมนุมกันไปเยอะแยะ
ไอ้หยกไอ้อะไรนะจากหมูสะเต๊ะอะ